สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจพุทธศิลป์ทองคำทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่กันบ้างนะครับ ซึ่ง จะพาท่านผู้ชมออกมาเที่ยววัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ วัดจุฬามณีก็ถือเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว วัดนี้มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆนะครับ ซึ่งผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวแล้วไปฟังประวัติด้วยกันนะครับ ประวัติวัดจุฬามณี วัดจุฬามณีนะครับตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ห่างจากเมืองพิษณุโลกประมาณ ห้า กิโลเมตร อยู่ในเขตปกครองหมู่ที่สอง ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก การเดินทางจากตัวเมืองพิษณุโลกไปทางทิศใต้ ตามถนนบรมไตรโลกนาถราว ห้า กิโล ในสมัยโบราณเส้นทางน้ำมักจะเป็นที่นิยมกัน เพราะรวดเร็ว กว่าการเดินทางบก โดยการล่องเรือเส้นทางน้ำราว แปด กิโลเมตรในปัจจุบัน เขตที่ดินวัดเหลืออยู่ราว เจ็ดสิบสาม ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบหก ตารางวา บางส่วนเป็นบ้านเรือนราษฎรและสาธารณประโยชน์ เช่น โรงเรียนและถนน อาณาเขตมีดังนี้ ทิศตะวันออกติดกับโรงเรียนวัดจุฬามณี ทิศตะวันตกติดแม่น้ำน่าน และพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่วัดจุฬามณีซึ่งใกล้เคียงกับพื้นที่เมืองพิษณุโลกในทางเหนือของเมืองประมาณ เจ็ด กิโลเมตร แม่น้ำแควน้อยไหลมารวมกับแม่น้ำน่านบริเวณวัดเกาะแก้ว แต่แนวแม่น้ำแควน้อยสายเดิมนั้นไหลผ่านเลยตัวเมืองพิษณุโลกออกไปเป็นระยะทางราว ห้า กิโลเมตร จึงจะไปรวมกับแม่น้ำน่านที่บริเวณบ้านวัดหงส์ลอยต่อระหว่างอำเภอเมืองพิษณุโลกและอำเภอเมืองพิจิตรปัจจุบัน เมืองพิษณุโลกสมัยโบราณจึงอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสาย รวมทั้งพื้นที่วัดจุฬามณีด้วย จึงอาจเป็นที่มาของคำว่าเมืองสองแคว สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด อาแซวุ่นกี้เป็นแม่ทัพพม่าเข้าล้อมเมืองพิษณุโลก พระเจ้ากรุงธนบุรียกทัพขึ้นไปช่วยและตั้งค่ายหลวงที่ท่าทราย หมื่นเสมอในราชตั้งค่ายที่วัดจุฬามณีและค่ายอื่นๆ อีกชักปกกาถึงการโอบทัพพม่าไว้ ในระหว่างสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวดอยู่ได้เสด็จธุดงค์ไปเมืองพิษณุโลก สวรรคโลก และสุโขทัย และนำศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง พระแท่นมนังคศิลามายังกรุงเทพเมื่อขึ้นครองราชย์และพระองค์ได้เสด็จอีกครั้งหนึ่งเมื่อพุทธศักราช สองพัน พันสี่ร้อยเก้า และทรงหาวัดจุฬามณีแต่ไม่พบสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือและได้ประทับที่เมืองพิษณุโลกทรงหล่อพระพุทธชินราชจำลองมาประดิษฐานที่วัดเบญจมบพิตรต่อมาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนรบบุรีลาเมศวรเสด็จตรวจราชการมณฑลฝ่ายเหนือและพบวัดจุฬามณีเป็นวัดล้างพร้อมทั้งการพบศิลาจารึกหลังมณฑปจึงคัดอักษรส่งให้หอสมุดกิรชาญวัดจุฬามณีจึงเป็นที่รู้จักขึ้นมากในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเมืองเหนือและราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วงมีข้อความที่เกี่ยวกับวัดจุฬามณีดังนี้วัดจุฬามณียังมีที่ดูได้มากของควรดูอยู่ในลานกว้างหนึ่งเส้นสี่วายาวสองร้อยสิบเจ็ดวามีกำแพงแก้วก่อด้วยอิฐสูงทิศตะวันตกมีพระอุโบสถก่ออิฐด้านตะวันออกมีวิหารใหญ่ผนังอิฐแต่เสาเป็นแรงมีผนังมณฑปที่ศิลาจารึกภายในซุ้มวัดนี้เป็นวัดโบราณที่มีอยู่ก่อนสมัยพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงมาปฏิสังขรณ์พระวิหารเพิ่มเติมขึ้นพระเจดีย์กลางยังคงมีอยู่แต่เดิมวัดจุฬามณีเป็นวัดล้างจนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีผู้ศรัทธาและสร้างศาลาและอาคารพร้อมกับพระสงฆ์เริ่มมาจำพรรษา กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสาม ตอนที่ สามสิบสี่ เมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และดำเนินการบูรณะให้มั่นคงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ท่านผู้ชมเคย ได้ยินพระเครื่องชนิดหนึ่งนะครับชื่อว่าฤาษีหลังนางไหมครับก็พระเครื่องฤาษีหลังนางเนี่ยนะครับก็ขุดพบเจอที่นี่แห่งนี้นะครับก็คือวัดจุฬามณีนี่เองนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าฤาษีหลังนางวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับก็เป็นพระเครื่องที่กุแตกที่นี่พบที่นี่นะครับก็มีความเชื่ออยู่ว่าฤาษีหลังนางเนี่ยนะครับเป็นพระเครื่องที่ ฤาษีได้ทำการปลุกเสกนะครับฤาษีตาไฟนั่นเองนะครับมีผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งนะครับได้เล่าให้ผมฟังว่าพระฤาษีหลังนางนะครับถูกปลุกเสกโดยฤาษีตาไฟซึ่งลักษณะของพระฤาษีหลังนางเนี่ยด้านหนึ่งเป็นรูปฤาษีนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นรูปพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับมีความเชื่อกันว่า ผู้ใดมีไว้ครอบครองนะครับจะ ปกป้องคุ้มภัยป้องกันอันตรายนะครับหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันนะครับแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับโชคลาภนั่นเองนะครับถ้าใครมีไว้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการพาท่านผู้ชมเที่ยววัดจุฬามณีนะครับก็โบราณสถานนะครับในจังหวัดพิษณุโลกที่เก่าแก่ยังมีอีกเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งผมก็จะค่อยๆพาท่านผู้ชม ไปแต่ละที่นะครับแล้วเล่าถึงประวัติความเป็นมาของแต่ละที่เพื่อเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมได้รับความบันเทิงความสนุกสนานและความรู้ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับการเที่ยววัดกับผมนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวในครั้งต่อไปนะครับแต่วันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ